สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป สามดี นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกมนะฮะ Heavy Machine and Simulator นะครับผมนะเป็นเกมมาเล่นในมือถือนะครับผมนะฮะ ก็เป็นเกมฟรีทุกคนนะครับผมนะก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผมนะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมวันนี้เราจะมา ทดสอบเล่นไปพร้อมกันเลยนะทุกคนนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมอันดับแรกนะเราเข้ามาหน้าแรกเลยนะก็จะมีแบบนี้นะครับผมเป็นตัวรถคันนี้เลยนะครับผมนะ เป็นสไตล์ออฟโรดนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่เลยนะ อันดับแรกนะฮะมันก็ให้เราไปอ่ามีลูกกุญแจนะ สตาร์ทเครื่องนะครับผมนี่เลยนะ แล้วก็มีกดตรงนี้ครับกด P ก็คืออ่าการปลดล็อก อ่าล็อกล้อนั่นเองนะเขาเรียกอะไรอ่ะเบรกมือเออทุกคน ก็มีพวงมาลัยนะทุกคนนี่อ่า อันดับแรกเราก็ไปที่ตรงลูกคนนะ มันให้ไปที่ตรงลูกคนตรงนี้นะ จึ๊กอืม ไม่ไปไม่ตรง ไปตรงตรงตัวนะ ค่อยไปค่อยไป มันก็จะ เหมือน คุยรายละเอียดนะครับผมนะฮะตึ๊ดๆๆนะฮะ แปลว่าอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมไปหาคำแปลไว้ให้แล้วกันนะครับผม <laughs> โอเคครับผมนะฮะ ก็คุยกัน สักครู่นะครับผม How do you go for it มีคุยเรื่อง forklift นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะผมขึ้นคำแปลไว้ให้แล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค โอเค จากนั้นนะครับมันก็ให้เราไปที่เติมน้ำมันนะ Full the vertical full tank นะครับผม ให้ไปที่ถังน้ำมันตรงนั้นนะฮะ แดงๆนะฮะ ขับ ขับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นในมือถือเท่าไหร่นะฮะ ไม่เป็นเกมมือถือทุกคนแต่ว่า ผมว่าภาพนี่สุดยอดเลยนะ ถ้าของใครที่ ให้ดับเครื่องนะฮะ ถ้าของใครที่แบบว่านะฮะ อ่า สเปคดีๆนะครับผมนะฮะ ก็จะภาพจะสวยมากเลยนะ อันนี้มันให้เรากด เติมนะฮะ ฟิลนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากเติมเต็มถังมาให้ดูโฆษณานะครับผมนะฮะ แล้วก็กด กดไปมันก็จะมีโฆษณาเด้งมานะทุกคน มันกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย You can exit นะฮะ ไม่สามารถออกได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปชมโฆษณาให้มันนะครับผมนะ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่นะครับผม เราต้องกด กดค้างไว้ทุกคนนะ มันก็จะขึ้นมานะครับผม แล้วก็เงินเราก็จะหายไปนะฮะ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แล้วกด buy ครับ แล้วก็กดโค้ดไปเลยนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะ แต่ว่ามันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะครับทุกคน โอเค มันให้เราไปที่ตาม จี พี เอส เลยนะครับผมนะ มุม มุมซ้ายด้านบนนะครับผม ภาพของผมก็จะแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าสเปคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ก็จะมีแท็บด้านล่างตรงกลางนะฮะ เรียกมุมกล้องนะ เราสามารถกดแบบมุมกล้องได้นะฮะ ก็มีแบบคน คนขับนะครับผม โอ้ รายละเอียด ดีเทลนี่แจ่มนะ จี พี เอส จะอยู่ในตัวรถเลยนะครับผมนะฮะ เส้นทางเห็นไหมฮะ ถ้าเราขับในมุมมองคนขับนะ ขึ้นไปทำไมไม่ค่อยถนัดนะครับผมขับแบบมุมมองธรรมดาดีกว่านะ ถ้าเราเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผม <laughs> มันก็จะขึ้นโฆษณานะฮะ ผมต้องปิดเน็ตไว้นะ เวลาเราจะเล่นแบบอัดคลิปนะฮะ ไม่ให้มันมีโฆษณา เยอะ ตรงนี้เราพาไปทำภารกิจแรกแล้วกันนะฮะ จะไปดูว่ามันให้ทำอะไรนะ ตรงนี้มีทางก่อสร้างนะครับผมนะฮะ ก็รถติดนิดนึง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เสียงรถไม่ดังนะฮะ ทักซาว เพิ่มขึ้นมานิดนึง โอ้โหเสียงเลยดังเหลือเกิน ถ้าเราเชื่อมต่อเล่นน่าจะน่าจะแบบมีอรรถรสกว่านี้นะฮะ เหยียบนี่พุ่งเลยนะแต่ว่ามันบังคับเลี้ยวแบบ มันไม่ค่อยถนัดเนาะ ถ้าเป็นจอยน่าจะ ขับได้ดีกว่านะทุกคน ก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะเพราะว่ามันฟรีแล้วก็สวยงามเลย เดี๋ยวผมลด เสียงหน่อยดีกว่านะเออไปได้อยู่ได้อยู่ เราอย่าไปขึ้น ตรงถนนแล้วกันนะฮะตรงหญ้านะ <laughs> เสียงมันจะดัง ภารกิจของเรานะฮะตาม จี พี เอส ก่อนนะตอนนี้ แซงแซงโอ้ยขับผิดเลนแซงแล้วก็ไม่ได้มองด้วย แคบเหลือเกินนะมุมมองนะฮะ <laughs> อ่ะลองเข้าไปภายในตัวรถดีกว่านะฮะ ก็จะมีแบบปรับเองนะฮะมุมมองที่แบบ สามารถขยับมุมกล้องเองนะฮะแบบนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ไกลกันนะทุกคน มันไปไหนวะเนี่ย แสงไปหมดเลยแสงหมดนะโอ้โห ผิดกฎหมายครับห้ามขับแบบนี้นะทุกคน น่าจะให้มาซื้อของที่ ห้างสรรพสินค้านะฮะ มีไฟแดงด้วยนะก็ต้อง ระวังนะครับผม แซงแซง ติดไฟแดงติดไฟแดงฮะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้เปิดด้วยนะ ผมมองไม่เห็นไฟเท่าไหร่นะ ก็นิดนึงฮะแป๊บๆนิดนึงนะ โอ้ย มันไม่ค่อยตามมือเท่าไหร่นะฮะ เราไม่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 ทุกจุดเองนะครับผม โอเค น่าจะมาให้ซื้อของนะครับ กด Enter เข้าไปครับผม ภารกิจแรกของเรานะ โอเค เขามีงบให้มาซื้อโฟล์คลิฟต์นั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ กดตามที่มันแนะนำไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับผม โอเค คันนี้ล่ะ ราคาเท่าไหร่ คันต่อไปเนี่ย แปดร้อยนะ ออกไปก่อนนะฮะ ก็ภารกิจแรกนะครับ ให้ซื้อโฟล์คลิฟต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้ทำอะไรต่อนะฮะ โอเคครับ เรามาซื้อรถแล้วก็น่าจะให้ขับกลับไปนะทุกคนนะฮะ ก็ ขอให้ไปที่โชว์รูมนะฮะ น่าจะเป็น safe house นะทุกคนนะฮะ โอเคครับผมมาตรงนี้แล้วนะ เป็น safe house ของเรานะ เราต้องเข้าไปเปลี่ยนรถก่อนหรือเปล่านะ โอเค สตาร์ทรถนะครับผม ก็เข้าไปที่ตรงนี้ก่อน ลองดูนะ ก็เป็นอู่ของเรานั่นเองนะฮะ ก็เลือกนะครับผม เลือกรถนะฮะ เอารถออกมาจากโกดังนั่นเองนะครับผม โหลดสักครู่นะครับ โอเค มันขึ้นว่าเครื่องหมายนะให้กดว่าภารกิจอะไรนะ ภารกิจต่อไปก็คือนะครับผมเอายกของนั่นเองนะฮะ ใส่เทรลเลอร์นะครับผมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราคลิปหน้ามาเจอนะครับ มาทำภารกิจต่อไปนะฮะก็คือยกของขึ้นตัวรถนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ